ประตูมิติน่าทึ่งมาก เมื่อกี้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเมฆและหมอกที่หมุนวน แต่ตอนนี้เมื่อประตูมิติเปิดออก โลกใหม่ทั้งใบก็ปรากฏขึ้นข้างใน ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอาณาจักรที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ตามเข้ามา น่าทึ่ง พลังงานวิญญาณที่นี่หนาแน่นมาก นี่มันเป็นอีกมิติหนึ่งจริงๆ ฉากนี้ดูเหมือนอาณาจักรเซียนที่ข้าเคยดูในละครโทรทัศน์เลย
สิ่งที่เจ้าเห็นตรงนั้นคือวังศักดิ์สิทธิ์
นี่คือวังศักดิ์สิทธิ์สินะ ลึกลับจริงๆ พลังของศิลปะการต่อสู้ไม่มีขีดจำกัดจริงๆ ต้องใช้การบ่มเพาะแบบไหนถึงจะสร้างโลกทั้งใบแบบนี้ได้
คิดไม่ถึงว่าอาณาจักรที่ไม่ธรรมดาแบบนี้จะเป็นเพียงแค่พื้นที่ของสำนักเดียว ผู้พิทักษ์เสวีย หืม ห้าวเผิง ข้าจะฝากคนพวกนี้ไว้กับเจ้าตอนนี้ อีก7 วัน ข้าจะมารับพวกเขากลับ
เขาก็เป็นหนึ่งใน8ยอดฝีมือเช่นกัน แต่พลังที่เขาส่งออกมานั้นอย่างไม่ถึง
ตกลง ตามข้ามา ห้าวเผิงจะพาเจ้าไปยังที่ที่เจ้าต้องไป นี่คือยอดฝีมือของเขตหิมะหรอ ดูไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่
หมอนี่เป็นอะไร จ้องมองผู้คนแบบนี้มันอึดอัดจริงๆ
ตามข้ามา ท่านผู้อาวุโสเสวียไม่มากับพวกเราหรอ ทำไมต้องมีคนอื่นด้วย เสวียบูชางเป็นผู้พิทักษ์ของวังศักดิ์สิทธิ์ของเรา แต่มีอำนาจจำกัด เขาสามารถพาเจ้าเข้ามาในวังได้เท่านั้น แต่มีหลายที่ที่แม้แต่เขาก็เข้าไม่ได้
ด้วยความแข็งแกร่งของวูชาง เขาเป็นแค่ผู้พิทักษ์งั้นหรอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอีกหลายที่ที่เขาถูกห้ามไม่ให้เข้า วิธีที่เขาพูด ดูถูกคนอื่นพร้อมกับยกตัวเอง มันช่างน่าขัดใจจริงๆ แม้จะเดินมานานขนาดนี้ ข้าก็ยังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของที่นี่เลย พระราชวังศักดิ์สิทธิ์นี้ใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย ผู้ที่สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาจะต้องทรงพลังขนาดไหนกันนะ
ข้างหน้าคือพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อุดร เรากำลังจะลงไป วังศักดิ์สิทธิ์แบ่งออกเป็น4ส่วน ตามทิศหลัก4ทิศ ได้แก่ ตะวันออก ใต้ ตะวันตก และเหนือ โดยวังศักดิ์สิทธิ์เหนือเป็นที่ทรงเกียรติที่สุด ตอนนี้ข้าจะนำพวกเจ้าเข้าสู่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เหนือ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรอันกว้างใหญ่นี้ แม้แต่ผู้พิทักษ์เสวียก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา เรายังไม่ถึงอีกหรอ แค่ตามข้ามา พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนสวรรค์ที่พวกเจ้าไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน จงคิดซะว่านี่เป็นโอกาสที่จะขยายขอบเขตความคิดของพวกเจ้า การได้เห็นสถานที่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนอย่างหนึ่ง ยิ่งพวกเจ้าเข้าใจว่าโลกนี้กว้างใหญ่และผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงมีพลังอำนาจเพียงใด พวกเจ้าก็จะยิ่งตระหนักได้ถึงความไร้สาระของตัวเองมากขึ้น อย่าคิดว่าพอพวกเจ้าเป็นยอดฝีมือของเขตหิมะแล้วจะสามารถดูถูกทุกสิ่งได้ ในความเป็นจริง พวกเจ้ายังห่างไกลจากคำนั้นมาก ข้าเคยเห็นพวกที่เรียกตัวเองว่ายอดฝีมือมามากเกินไปแล้ว เขาเยาะเย้ยเราหรือเปล่า หมายความว่าพวกเรายังไร้ประสบการณ์หรือไง แล้วท่านล่ะ ท่านอยู่ในอันดับไหนของวังศักดิ์สิทธิ์ ในวังศักดิ์สิทธิ์เหนือ ข้าถือว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ระดับสูงสุด ด้วยพลังวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์และสภาพการบำเพ็ญเพียรที่ยอดเยี่ยมในวังศักดิ์สิทธิ์ แต่เจ้ากลับบรรลุความแข็งแกร่งได้เพียงเท่านี้ ถ้าหากนี่คือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าผู้มีพรสวรรค์ระดับสูงสุด มันก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่เลย เจ้าไม่รู้จักสถานะของตัวเองจริงๆ เจ้าจะได้เข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างเราในไม่ช้า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ สำหรับตอนนี้ เจ้าวังกำลังรอเจ้าอยู่
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ